สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล วันนี้คุณยายไม่ได้มาแบ่งปันบอนสีนะคะ คุณยายมาถ่ายทองอุไรให้ท่านผู้ชมชมนะคะ คุณยายไม่ได้อัปเดตมันหลายวัน ทองอุไรของคุณยาย วันนี้คุณยายยังไม่มีบอนสีมาแบ่งปัน คุณยายเลยมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมบอนสีของคุณยายนะคะ นี่หกหลง แล้วก็บอนสีในตู้ของคุณยาย ตอนนี้เช้า7 โมงกว่า แต่แดดยังร้อนมาก คุณยายมาอัปเดตให้ชมดูทุเรียนของคุณยายซี่แงแก่ไปแล้ว ไม่ได้กินแล้วทุเรียน คุณยายซื้อมาต้นตั้ง500ปลูกหลายรอบแล้วก็ไม่รอดตายทุกที คุณยายเลยไม่ปลูกแล้ว ทุเรียน แต่เงาะนี่น่าจะมีโอกาสได้กินอยู่นะ น้องแตกยอดอ่อนแล้ว แต่ทุเรียนนะไม่รอด ปลูก2-3 รอบก็ตายหมด นี่นะครับบอนสีของคุณยาย ตัวนี้แก้วมังกรน้องหน้าเปิดคุณยายมารวมกอ แต่โตไปน้องจะกัดสีสวยนะ แล้วก็นั่นก้าวทับยังไม่ด่างยังไม่ป้าย คุณยายก็เอามารวมฟอร์มกอ เดี๋ยวพอน้องโตหน่อยน้องก็จะป้าย เหมือนแม่เขาตอนนี้ป้ายเขายังไม่ออก แล้วนี่ก็อีเหงากับเจ้ากรุงไกเซอร์ คุณยายเอามารวมเป็นฟอร์มกอนะคะนี่ อีเหงา เจ้ากรุงไกเซอร์ คุณยายมาทำฟอร์มกอไว้เผื่อมีท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้ เพราะน้องจะสวยมาก และนี่ก็ลูกไม้ ลูกไม้ด่างของคุณยายเนี่ย คุณยายเลี้ยงนอกตู้ น้องจะเป็นพุ่มเล็กๆอย่างเงี้ย แต่น้องด่างน้องป้ายสวยนะ ศิลาหุ้มทองแม่จอม สีเบญจรงค์ นพเกล้า เทพบุตร แล้วก็บอนใบหอกรวมกอ แล้วนี่ก็เจ้าหญิง นี่บอนสีในตู้ของยาย อากาศร้อนมากดู ร้อนแบบอบอ้าวมากนี่ 7 โมงกว่าเองนะเนี่ย ดูมณีล้อมเพชรของคุณยาย นี่นะคะ คุณยายจะเปิดแต่ว่าอากาศร้อน นี่คุณยายเปิดดูจักนิดก่อน เดี๋ยวคุณยายแอบส่องนิดๆก่อนนะ เพราะตอนนี้ ร้อนมาก ดูมณีล้อมเพชรของคุณยาย นี่ ลูกไม้ของคุณยาย ดูเขาจุดแดงขึ้นมา ปกติแม่เขาจะเป็นเขียวขาว แต่ดูลูกเขาออกมาเป็นมีจุดแดง หรือว่าเขาจะแผง นี่เศรษฐีสุพรรณ หน้ากัดชมพูมาละ น้องใบเฉาละ เหลือสองใบละ นี่นะคะ นี่ก็มณีล้อมเพชร หลอดใหม่น้องมาแดงแป๊ดเลย ดู ชายชนของคุณยายดู ใบกลมหน้าสวยมากเลยเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่รู้อะไร น้องด่างสวย ป้ายสวย นี่นะคะ บอนสีของคุณยาย แดดกำลังร้อนๆเลย นี่แค่ 7 โมงกว่าเองนะเนี่ย โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายมาอัปเดตให้ชม ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายขาโละด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ